ตั้งแต่เจอดราม่าชุดที่ใส่ไปร่วมเดินพรมแดงในเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งล่าสุดสำหรับนักแสดงสาวชมพู่ อารยาเอฮาเกตแต่ก็ยังไม่เคยออกมาพูดถึงกระแสดังกล่าวเลยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าเอาจริงๆคือรูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดีจบแค่นั้นยอมรับแล้วก็ move on ถามว่าบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมคงไม่ขนาดนั้นเราปูนี้แล้วมันผ่านมาเยอะมากแล้วถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองเป็นบวกอยู่แล้วเพราะเรามองทุกอย่างเป็นแง่บวกถูกไหมแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้อายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้นี่เป็น feedback ลบครั้งแรกที่เคยเจอหรือเปล่าก็คงไม่ใช่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็แค่นั้นเองเมื่อถามว่าครั้งหน้าเรามีแผนสำรองเตรียมรับมือไหมชมพู่บอกว่าคงเหมือนเดิมตัดสินใจ condition กับบริบทนะตอนนั้นถามว่าถ้าย้อนกลับไปวันนั้นในบรรดา choice ที่มีก็คงยังเลือกชุดนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร move on ปีหน้าก็เอาใหม่มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกใจทุกคนทำแบบที่ชอบทำแบบที่ถนัดก็ไม่ออกจาก comfort zone เปลี่ยนก็ประหลาดเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะถูกใจทุกคนเอาที่เราสบายใจดีกว่าค่ะ